คณะครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระ เป็นวันธรรมัสสวนะ เป็นวันฟังธรรม นอกจากจะเป็นวันธรรมัสสวนะ วันฟังธรรมแล้ว วันพระนี้ก็ยังถือว่าเป็นวันที่พุทธศาสนิกชน ทั้งหลายทั้งปวงตื่นตัวในอันที่จะสร้างสมอบรมบารมีใส่ตนเอง เราได้ฟังเสียงตีกลองดึกในเวลาตีสาม อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรม เป็นประเพณีที่ เราทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติสืบต่อกันมา การตีกลองดึกก็ถือว่าเป็นการปลุก การเตือน ให้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ให้ลืมวันพระ ให้มีโอกาสได้ทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาตามโอกาสอันควร นอกจากนั้นแล้ว วันพระนั้นพอถึงตอนเช้ามา หกโมงครึ่ง ก็จะมีศรัทธาสาธุชนทั่วไปทั้งใกล้ทั้งไกลก็มาร่วมกันทำบุญเป็นกรณีพิเศษ มากกว่าวันปกติ เพราะฉะนั้นวันพระนั้นจึงเป็นวันพิเศษ นอกจากจะให้ทานแล้วก็ยังมีญาติโยมอีกส่วนหนึ่ง ที่มองเห็นคุณค่าของการรักษาศีล เห็นอานิสงส์ของการรักษาศีล ก็สมาทานศีลแปด รักษาศีลอุโบสถ จึงเป็นอานิสงส์พิเศษขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันพระนั้นจึงเป็นวันประเสริฐ ประเสริฐด้วยการรักษาศีล เป็นการรักษาศีลอุโบสถ รักษาศีลแปด ในชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง นอกจากนั้นก็ยังเป็นวันประเสริฐเพราะญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้มาร่วมกันทำวัดสวดมนต์เย็น หลังจากนั้นมาก็ได้ร่วมกันบำเพ็ญสมณธรรม ตามกำลังของตนของตน โดยมีการเดินจงกรมนั่งภาวนา บางรูปบางท่านก็ภาวนากันทั้งคืน เพราะฉะนั้นวันพระนั้นจึงเป็นวันพิเศษ เป็นวันประเสริฐ เป็นวันที่ คนทั้งหลายทั้งปวงได้ตื่นตัวว่องไวในการทำบุญทำกุศล อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้เห็นกันทางตา ในส่วนที่ท่านกล่าวไว้ในพระไตรปิฎก ท่านกล่าวว่าพอถึงวันพระเนี่ย ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ก็จะมาตรวจตราดูมนุษย์โลกทั้งหลายทั้งปวงด้วยตัวเอง ไม่เหมือนวันทั่วไปนะ ถ้าวันทั่วไปวันแรมหนึ่งค่ำวันขึ้นหนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำสี่ค่ำห้าค่ำหกค่ำเนี่ย จะให้ผู้เป็นลูกสาวลูกชายเนี่ย มาตรวจดูโลก แต่เมื่อถึงวันเจ็ดค่ำแปดค่ำจะมาตรวจเองนะ มาตรวจดูโลก ตรวจดูโลกในที่นี้หมายความว่ามาตรวจดูว่า คนในโลกของเรานี้ปัจจุบันนี้เนี่ย มีความเคารพต่อบิดามารดาไหม มีความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ไหม คนทั้งหลายทั้งปวงมีการให้ทาน แก่สมณชีพราหมณ์ไหม คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีการรักษาศีลอุโบสถไหม คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีการไหว้พระธรรมวัดสวดมนต์ไหม นี่ก็มาตรวจตราดู มนุษย์โลกของเรา ถ้าคราวใด มาเห็นคนทั้งหลายทั้งปวงเคารพในบิดามารดา มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ มีการให้ทาน มีการรักษาศีล มีการ ไหว้พระทำวัดสวดมนต์เป็นต้น เทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เกิดความยินดี มีความปราโมทย์ มีความรื่นเริง มีความบันเทิงใจ คิดว่าคนทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในมนุษย์นี้เนี่ย อีกไม่นานหนอ คนเหล่านี้ก็จะขึ้นมาเป็นญาติของเรา ก็จะมาเกิดในสวรรค์ ก็มีความร่าเริงบันเทิง มีความปราโมทย์ คิดว่าสวรรค์นั้นคงจะเต็มไปด้วยบุคคลผู้มีบุญ นี่ในลักษณะอย่างนี้นะ แต่ว่าในคราวใด คนที่อยู่ในมนุษย์โลกของเราเนี่ย ไม่รู้จักคุณของพ่อของแม่ ไม่รู้จักคุณของครูบาอาจารย์ ไม่รู้คุณของการรักษาศีลอุโบสถ ไม่รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จำแนกแจกทานต่างๆ ไม่รู้จักการภาวนาเป็นต้นเนี่ย เทวดาเหล่านั้นก็มา ส่งข่าวให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ก็จะนำข่าวสารนั้นไปประชุม ในเทวสภาที่ชั้นดาวดึงส์ มีท้าวสกานั้นเป็นหัวหน้า มีพระอินทร์นั้นเป็นหัวหน้า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้รับคำรายงานจากลูกสาวลูกชายต่างๆ ก็จะนำความรายงานนั้นไปกราบทูลพระอินทร์ พระอินทร์ก็จะประกาศในเทวสภาว่าขณะนี้เนี่ย โลกมนุษย์ของเรานั้นเนี่ย ไม่มีการเคารพในพ่อในแม่ ไม่มีความเคารพในบุคคลผู้ที่มีคุณ ไม่มีการแจกทานแก่คนขอทานแก่นักบวชแก่ ผู้ที่เป็นสมณะต่างๆไม่มีการ ไหว้พระธรรมสวดมนต์เป็นต้น เทวสภาทั้งหลายทั้งปวงก็จะมีใจห่อเหี่ยว มีใจหดหู่ มีใจหงอยเหงาไม่เบิกบาน เพราะจะมีความเข้าใจว่า คนที่อยู่ในมนุษย์ที่ประพฤติไม่ถูกต้อง ไม่รู้จักคุณของพ่อของแม่ไม่รู้จักคุณของครูบาอาจารย์ไม่รู้จักคุณของผู้มีคุณ ไม่รู้จักการจำแนกแจกทานไม่มีการรักษาศีลอุโบสถไม่มีการภาวนาเนี่ย คนเหล่านี้นี่อีกสักครู่หนึ่ง คนเหล่านี้ก็จะไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน คนที่จะมาเกิดในเทวโลกก็จะน้อยลงไป เพราะคนประพฤติไม่ถูกต้อง เนี่ยเทวสภาก็จะประชุมกันแล้วก็เกิดความสลดใจในลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันพระนั้นจึงเป็นวันสำคัญ เราทั้งหลายทั้งปวงก็มาร่วมกันไหว้พระทำวัดสวดมนต์ในวันพระ บางรูปบางท่านก็ปฏิบัติธรรมโต้รุ่ง ตามกำลังของตนของตน นี่เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญ บารมีในวันพระนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราต้องทำ คำว่าบำเพ็ญบารมีนั้นหมายความอย่างไร บารมีนั้นท่านกล่าวว่ายังบุคคลผู้กระทำ หรือยังบุคคลผู้บำเพ็ญนั้นเนี่ย ให้ข้ามถึงฝั่ง สิ่งใดที่ยังบุคคลผู้บำเพ็ญให้ข้ามถึงฝั่งคือพระนิพพาน สิ่งนั้นชื่อว่าบารมี มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาบำเพ็ญทานบำเพ็ญศีลบำเพ็ญภาวนานี้เนี่ย เป็นการบำเพ็ญบารมีอย่างอุกฤษ โดยเฉพาะเราปฏิบัติธรรมกันโต้รุ่ง อันนี้ถือว่าเป็นการบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะยังความปรารถนาของเราให้สมบูรณ์ เพื่อที่จะยังความปรารถนาของเราให้ถึงฝั่ง ผู้ใดปรารถนาสิ่งใดๆ ถ้าเราบำเพ็ญบารมีเหมือนกับที่เราบำเพ็ญอยู่นี้นะ ไม่ช้าไม่นานเราต้องสำเร็จตามความปรารถนาของเรา เราปรารถนามนุษย์สมบัติเรามารักษาศีลเรามาฟังเทศน์ฟังธรรมเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่มันเกินความเป็นมนุษย์สมบัติแล้วนะ บุญที่เรากระทำมันยิ่งกว่า สิ่งที่จะให้เราไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วนะ เพราะเรารักษาศีลอุโบสถศีลแปดแล้วนะ แต่ว่าให้เราไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ย การที่เรามาเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานมันก็เกินนะนะ เกินความไปเกิดเป็นเทวดาแล้ว หรือว่าจะให้เราไปพรหมโลกนี้นะถ้าเราเจริญฌานฌานไม่เสื่อมเราตายไปเนี่ย เราก็ไปเกิดในพรหมโลกได้ ตามกำลังของฌานที่มันไม่เสื่อม หรือว่าเราต้องการที่จะบรรลุมรรคผลพระนิพพานต่างๆเนี่ย เราเจริญวิปัสสนากรรมฐานเหมือนกับที่เรากำลังทำอยู่นี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ถึงซึ่งพระนิพพานนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงกำลังบำเพ็ญอยู่นี้เนี่ย มันก็ลงไปในห้วงภวังคจิตของเรา คุณงามความดีที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันลงไปในห้วงภวังคจิตของเรา แล้วก็เก็บไว้ในใจของเรานะ ในเมื่อร่างกายของเรามันแตกตายทำลายขันธ์ไปเนี่ย มันก็ตายแต่ร่างกายนะ แต่ว่าใจของเราไม่ตาย ใจของเรานั้นมันมีจิตมีวิญญาณอยู่ ก็ไปเกิดตามภพภูมิตามบุญตามกรรมที่เราสร้างไว้ เราสร้างกรรมไว้อย่างไร สร้างบุญไว้อย่างไร สร้างเหตุไว้อย่างไร มันก็ไปเกิดตามนั้น ถ้าเราสร้างบุญไว้ก็ไปเกิดตามอานุภาพแห่งบุญ มาเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดบนสวรรค์ไปเกิดเป็นพรหมโลกตลอดถึงพระนิพพานตามบุญของเรา ถ้ามันเป็นกามาวจรบุญก็ไปเกิดในมนุษย์ไปเกิดในสวรรค์ ถ้าเป็นรูปาวจรบุญก็ไปเกิดในรูปพรหม ถ้าเป็นอรูปาวจรบุญก็ไปเกิดใน อรูปพรหม ถ้าเป็นโลกุตตรบุญ สิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะ ก็ไปสู่พระนิพพาน นี่นะสิ่งที่เรากระทำเนี่ย มันสั่งสมไว้ในจิตในใจของเรา มันไม่ได้ไปไหนนะ เวลาร่างกายของเรามันตายไป มันก็ตายไปแต่ร่างกาย แต่ว่าใจมันไม่ตายไปด้วย เหมือนกับต้นไม้นั่นเนี่ย มันเติบโตขึ้นมานั้น มันก็ผลิดอกออกผลนะ ผลมันก็จะสุก อย่างเช่นมะม่วงอย่างนี้นะ เมื่อมันโตเต็มที่แล้วมันก็จะผลิดอกออกผลขึ้นมา ผลมะม่วงก็จะโตวันโตคืน ก็เป็นผลมะม่วงสุกแล้วก็หล่นลงมาพื้นดิน พวกเนื้อมะม่วงก็ดี พวกเปลือกมะม่วงก็ดี มันเปรียบเสมือนกับร่างกายของเรา มันก็จะเสื่อมสภาพไปของมัน มันแตกกลับแล้วนะ มันก็ย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยเป็นดินไป แต่เมล็ดมะม่วงมันยังไม่ตาย มันยังมีเชื้ออยู่ เมื่อมันมีเชื้ออยู่นั้น มันได้ดินที่มีความชื้น ได้อากาศ ได้น้ำ ได้แสงแดด มันก็แตกหน่อขึ้นมา เป็นต้นมะม่วงต้นใหม่ขึ้นมา ข้อนี้ฉันใด ใจของเรานั้นเปรียบเสมือนกับเมล็ดของมะม่วงนะ เมื่อมันได้ภพได้ภูมิ ได้โอกาสที่จะปฏิสนธิในท้องของมารดา ที่มันจะไปปฏิสนธิตามภูมิของตนเนี่ย มันก็จะไปปฏิสนธิตามนั้น เหมือนกับมะม่วงมันได้อากาศได้น้ำได้ดินได้แสงแดดเพียงพอนี่แหละ มันก็จะแตกหน่อขึ้นมาเป็นมะม่วงต้นใหม่นะ เราจะกล่าวว่าเป็นมะม่วงต้นเก่าก็ไม่ได้ แล้วต้นใหม่มันมาจากไหน มันก็มาจากต้นเก่านั่นแหละ นี่ในลักษณะอย่างนี้นะ นี่มันสืบเนื่องกันไปมาอย่างนี้ จิตวิญญาณของเราที่ไปเกิดในภพภูมิต่างๆมันก็สืบทอดจากจิตวิญญาณที่อยู่ในภพภูมินี้แหละ แต่มันไปถือเอาภพถือเอาร่างใหม่ขึ้นมา ต้นมะม่วงนั้นจะเป็นต้นเก่าก็ไม่ใช่มันเป็นต้นใหม่ แต่ต้นใหม่นั้นก็อาศัยต้นเก่าเกิดขึ้นมา จิตดวงเก่าที่ไปอยู่ในร่างใหม่เนี่ย มันก็เป็นคนคนใหม่ขึ้นมา นี่ในลักษณะอย่างนี้นะเหมือนกับหัวหอมนี่เนี่ย ต้นหอมก็ดีต้นกระเทียมก็ดีเนี่ยเวลามันแก่ขึ้นมาแล้วเราก็เอาหัวหอมนั้นเก็บไว้เป็นพันธุ์นะ ถึงเวลาเราไปปลูกใบมันก็งอกขึ้นมาอีก เราจะว่าต้นหอมมันเป็นต้นเดิมก็ไม่ใช่ แต่มันก็อาศัยต้นเดิมมันเกิดขึ้นมา จิตวิญญาณของเราก็ไม่ต่างอะไรกัน นี่มันก็อาศัยของเดิมนี่แหละอาศัยทุนเดิมคือบุญคือกุศล อาศัยวิบากกรรมที่เราสร้างก็ไปเกิดตามภพภูมินั้นๆนี่เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการบำเพ็ญบารมี เราต้องมีการสร้างสมอบรมคุณงามความดีก็เพราะเหตุนี้แหละเพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันยังไม่จบมันยังไม่สิ้นชีวิตไม่ได้สิ้นอยู่ที่ความตายเบื้องหลังของความตายนั้นชีวิตของเราก็ยาวนานเหลือเกิน ชีวิตเบื้องหลังของความตายนี่ยิ่งเป็นสิ่งที่น่าระทึกใจนะ เพราะว่าภพภูมิของเราไม่รู้ว่าจะยาวนานขนาดไหนเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เรามา ให้ทานก็ดีมารักษาศีลไหว้พระธรรมสวดมนต์เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่เราสร้างบารมี ถ้าเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย เราท่องเที่ยวไปในภพภูมิต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะ เป็นสิ่งที่หวาดเสียว เป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยภัยต่างๆนี่ท่านกล่าวว่าบุคคลผู้ไม่มีบุญ ไม่ได้สั่งสมอบรมคุณงามความดีไม่ได้สั่งสมในการให้ทานรักษาศีลไหว้พระธรรมสวดมนต์ เจริญภาวนาไม่ได้ทำคุณงามความดีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย การที่เราท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารนั้น เป็นสิ่งที่น่ากลัว เป็นสิ่งที่หวาดเสียวนะ เหมือนกับเราเกิดขึ้นมาในมนุษย์นี้แล้วเนี่ย เราไม่รักษาศีลเลย เราไม่ให้ทานเลย เราไม่รู้จักการให้ทานเราไม่รู้จักการรักษาศีลเลย ลองนึกดูซิมันจะน่ากลัวขนาดไหน ในเมื่อร่างกายของเรามันแตกตายทำลายขันธ์นะนะ เกิดขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้รักษาศีลเราไม่รู้จักการให้ทาน ข้าวต้มสักกระบวยข้าวสวยสักทัพพีเราก็ไม่เคยให้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์อื่นลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดเพ้อเจ้อส่อเสียดยุยงให้คนแตกร้าวสามัคคีกัน นอกจากนั้นดื่มสุราเมรัย สนุกสนานเฮฮาไปวันๆเราลองนึกดูซิว่า ถ้าคนไม่เคยให้ทานแล้วก็ไม่เคยรักษาศีลตามที่กล่าวมาเนี่ย เวลาเขาตายไปมันจะน่ากลัวขนาดไหน ถ้าเขาตายไปในขณะที่เขาไม่มีศีลสักข้อเลย ไม่มีทานสักอย่างเลย ถ้าเขาตายไปแล้วเนี่ย ไปเกิดเป็นมนุษย์ สมมตินะ ไปเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์นั้นก็เป็นมนุษย์ที่ยากจน ต้องถือกระเบื้องขอทาน ต้องถือกระลาขอข้าว ต้องลำบากลำบน หาอยู่หากินแต่ละวันแต่ละวันก็ลำบาก นอกจากนั้นแล้วเนี่ย บุคคลผู้ไม่รักษาศีลห้าแม้แต่ข้อเดียว เกิดมาก็จะมีร่างกายพิกลพิการ ร่างกายอัปลักษณ์ มีตาก็ไม่สมประกอบ มีหูก็ไม่สมประกอบ มีปากก็ไม่สมประกอบ ตาก็เหล่ ตาก็เข จมูกก็อ้า ปากก็อ้า น้ำลายก็ไหล ผิวพรรณก็เป็นผิวพรรณที่หยาบกร้าน มีตุ่ม มีตอ มีอะไรน่าเกลียดน่ากลัว มีแข้ง มีขาก็คดคดคู่คู่งองอ มีผิวหนังก็เป็นตุ่มเป็นพองอะไรต่างๆ เราลองนึกดูที่ว่า ถ้าเราไปเกิดเป็นคนอย่างนั้นแล้วเนี่ย ซ้ำอาหารก็ไม่มีจะอยู่จะกิน ลองนึกดูสิ มันจะน่าหวาดกลัวขนาดไหน เนี่ยชีวิตหลังความตายนะ แต่ถ้าเขาเกิดเป็นคนอย่างนั้นอีกในที่ที่ไม่มีศาสนา คือไปเกิดในสมัยที่ไม่มีศาสนาอีก เขาจะเป็นยังไงอีก เขาก็ยิ่งทำกรรมต่อเติมไปอีกเรื่อยๆ ลองนึกดูสิว่าภพชาติของคนเหล่านั้นเนี่ยจะน่ากลัวขนาดไหน ก็เหมือนกับเราปิดตาเข้าถ้ำนั่นแหละ ถ้ำมันมืดอยู่แล้วเราเอาผ้าเนี่ยปิดตาสักสองชั้นสามชั้น แล้วก็เดินเข้าถ้ำ เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ลึกเข้าไปเรื่อยๆ ภพนี้ก็ลึกไปเรื่อยๆ ภพหน้าก็ลึกไปเรื่อยๆ ลึกไปเรื่อยๆ ลึกไปเรื่อยๆ ความเป็นมิจฉาทิฏฐิ ความเป็นบาปเป็นกรรมเป็นอกุศลเนี่ย มันมากขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น จากมนุษย์ที่ไม่รู้จักการให้ทาน จากมนุษย์ที่ไม่รู้จักการรักษาศีล ก็อาจจะเป็นช้างเป็นม้านะ ต่ำไปกว่านั้นก็เป็นวัวเป็นควาย ต่ำไปกว่านั้นก็เป็นหมูเป็นหมา ต่ำไปกว่านั้นก็เป็นเป็ดเป็นไก่ ต่ำไปกว่านั้นก็เป็นกุ้งเป็นปลาเป็นหอย ต่ำไปกว่านั้นก็เป็นไส้เดือนเป็นหนอน นี่เราลองนึกดูสิ มันก็ลึกเข้าไปเรื่อยๆ ต่ำไปเรื่อยๆ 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 ในลักษณะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันพระเนี่ย เขาจึงชื่อว่าเป็นวันสร้างบารมี เป็นวันสั่งสมบารมีจริงๆ นี่เหมือนกับพวกเราทั้งหลายทั้งปวงที่มาร่วมกันเนี่ย โอ้มันลำบากในการทำวัดในการสวดมนต์ในการนั่งภาวนา แต่ความลำบากที่เรามาอดมาทนมาต่อสู้นี่เนี่ย มันจะประวัติลงไปในห้วงภวังคจิตของเราก็เก็บไว้ในจิตของเรานี่เนี่ย สิ่งที่เราสั่งสมไว้ดีแล้วเป็นอันสั่งสมไว้ดีแล้วนะ เหมือนกับภิกษุที่เข้าปริวาสกรรมนั่นแหละ เมื่อปกปิดอาบัติไว้สิบวัน ก็ต้องอยู่ปริวาสสิบวัน เมื่อปกปิดอาบัติไว้ห้าวัน ก็ต้องอยู่ปริวาสห้าวัน ขณะที่อยู่ปริวาสห้าวันหรือสิบวันนั้นเนี่ย ภิกษุที่มาสมาทานปริวาสนั้นเนี่ย ได้ประพฤติวัดดีแล้ว ราตรีนั้นก็เป็นอันประพฤติดีแล้ว ราตรีนั้นก็เป็นอันสมบูรณ์แล้ว สมมติว่าภิกษุรูปนั้นสึกขาราเพศไป เขาก็ต้องมาประพฤติปฏิบัติ เมื่อมาบวชใหม่อีกรอบสอง ถ้าปกปิดอยู่ห้าวันก็ต้องประพฤติปริวาสอีกสี่วันเพิ่มเติมนะ เมื่อประพฤติปริวาสอีกสี่วันก็เป็นอันบริบูรณ์สมบูรณ์กับวันหนึ่งที่เขากระทำไว้แต่โน้นแต่ที่เขาบวชครั้งก่อน สิ่งที่เราทำไว้ ก็เป็นสิ่งที่เรากระทำไว้ ราตรีใดที่เราประพฤติดีแล้ว ก็เป็นอันประพฤติดีแล้ว บุญกุศลที่เราประพฤติไว้ดีแล้วเนี่ย ก็เป็นอันประพฤติดีแล้ว เราจะตายไปมันก็เป็นของเรานั่นเองนี่ในลักษณะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงเป็นของเราจริงๆ การให้ทานรักษาศีลไหว้พระธรรมวัตรสวดมนต์เนี่ย เป็นของเราจริงๆ เมื่อการให้ทานการรักษาศีลการไหว้พระธรรมวัตรสวดมนต์เป็นของเราจริงๆแล้วเนี่ย บุญมันมีจริงภพหน้าชาติหน้ามันมีจริงแล้วเนี่ย แล้วเรายังจะต้องการอะไรที่จะยิ่งไปกว่าทาน เราจะต้องการอะไรที่ยิ่งไปกว่าการรักษาศีล เราจะต้องการอะไรที่จะยิ่งไปกว่าการเจริญสมถกรรมฐาน เราจะต้องการอะไรที่จะยิ่งไปกว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อบรรลุมรรคผลพระนิพพาน มันมีสิ่งที่ยิ่งกว่าทาน มันมีสิ่งที่ยิ่งกว่าศีล มันมีสิ่งที่ยิ่งกว่าสมาธิ มันมีสิ่งที่ยิ่งกว่าวิปัสสนาญาณ มันมีสิ่งที่ยิ่งกว่ามรรคผลพระนิพพานด้วยหรือในโลกนี้ ในมนุษย์นี้แล้วก็ในเทวโลกพรหมโลกมารโลกเนี่ย มันมีสิ่งที่ดีกว่านี้ด้วยเหรอ มันไม่มีนะ นี่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าทานศีลสมาธิวิปัสสนามรรคผลพระนิพพานนี่สูงสุดแล้วนะ นี่พระนิพพานนี่สูงสุดที่สุดแล้วนะ นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุขัง พระองค์ทรงตรัสอย่างนั้นนะ นิพพานเป็นยอดธรรม เป็นบรมธรรม เป็นที่สุดแห่งธรรม แล้วก็เป็นที่สุดแห่งทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง นี่ในลักษณะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากระทำนั้นนะ มันจึงเป็นสิ่งที่สูงสุดแล้ว เราทั้งหลายทั้งปวงได้มาร่วมกันบำเพ็ญบารมีนี่ เป็นคุณงามความดีของเราแท้ๆ เพราะฉะนั้นการที่เราทั้งหลายทั้งปวงมา ร่วมกันรักษาศีลอุโบสถเนี่ย จึงกล่าวว่าเป็นวันอันประเสริฐ เป็นวันอันเลิศ เป็นวันที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้ตื่นตัวว่องไวก้าวหน้า ในการสร้างสมอบรมคุณงามความดี เพราะฉะนั้นถ้าเรามากระทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เราตั้งความปรารถนา เราปรารถนาอะไรต่างๆสามารถสำเร็จได้ดังใจที่เราปรารถนา นี่ถ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างนี้แล้วนะ เราให้ทานเรารักษาศีลเราไหว้พระทำวัดสวดมนต์แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรม ตามที่เรากระทำอยู่นี้เนี่ย รับรองเลยว่าเราปรารถนาสิ่งใดๆก็จะได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา จะช้าหรือเร็วก็แล้วแต่บุญวาสนาความเพียร ปัญญาของบุคคลนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการผู้ใดที่มีสมาธิดีก็ให้นั่งต่อไปผู้ใดมีสมาธิคลายตัวแล้วก็กำหนดออกเพื่อเตรียมตัวแผ่เมตตา